ทางออก ตอนนี้ผมได้เข้ามาในเกมแล้วนะ ผมไปซ้ายหรือขวาดี แต่ก็เดินไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยสวัสดีคุณ เฮ้ยโยทำอะไร อันนี้ไอ้หนุ่มหน้าหล่อจากไหนเนี่ยพนักงานบริษัท เออเออ หันมามองด้วย แล้วกลับดูโทรศัพท์ คุณพี่ดูอะไรอะโทรศัพท์หน้าจอที่มืด คุณพี่ดูอะไรเนี่ย ผมจะไปตามทางมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้านี้ มาดูกัน come on เฮ้ เดี๋ยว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  เอ๊ะ เอ๊ะ อะเดี๋ยววนกลับไม่เดิมเหรอ เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเหมือนวนกลับมาที่เดิมเลยอะเฮ้ย วนกลับมาที่เดิม ทางออกอยู่ไหน เฮ้ย เดี๋ยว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 สถานีมันเริ่มแปลกๆแล้ว เฮ้ย เอาจริงดิ มันเริ่มแปลกๆแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าเกมนี้เล่นไงอะเฮ้ย แล้วชื่อเกมมันคือหาทางออก แล้วทางออกอยู่ไหน ป้ายสีเหลืองตรงนี้มันก็บอกว่า Exit 8 ทางออกอยู่ด้านหน้า เฮ้ย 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 อะไรอ่ะอุ้ย ตัวอะไรตรงนั้นอ่ะ เออ เฮ้ย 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 มันเริ่มแปลกๆแล้วนะ อย่านะเว้ย What the fuck โอเค รู้ละ ยิ่งเดินไปยิ่งเจอ มา เข้ามา ไอ้ผี ครั้งนี้ฉันวิ่งหนีไปให้ไกลเลย เจ้าผี ไอ้ผีกำแพงเลย ไอ้ผีกำแพงมิสเตอร์บีท เตะ อ๋อ Exit 2แปลว่าทางที่เราไปคือทางที่8เอ๊ะ 0ทำไมมัน0วะ เมื่อกี้2ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย what the fuck เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย ผีมาไงวะ เอาไปไหลเวน ผมเจอ Exit 0มากี่รอบแล้วอ่ะ เฮ้ย no smoking no smoking no smoking เต็มเลยประเด็นคือมึงก็ควรติดแค่ป้ายเดียวแล้วทำไมมันมาอีกหลายป้ายเนี่ยเป็นร้อยเลยนะผมไม่น่าจะ Exit เป็นระดับบอกความยากของแต่ละที่ผมไปหรือเปล่าอุ้ย ขนลุกกันแล้วไอ้ภาพที่ผมเจอทีไรขนลุกทุกทีเลยเจอรอบเดียวก็ขนลุกแทบตายแล้วไปต่อไปต่อ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวทางออกเร็วจังอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ผมชอบเสียงนี้จังเลยแต่ว่า มันไม่ใช่นะสิ มันไม่ใช่นะสิ นั่นไม่ใช่ทางออกที่แท้จริง พี่ต้องดูแค่พนักงานป้ายสีฟ้าพอถ้าเกิดเจอพนักงานที่มีป้ายสีฟ้าติดมา เอาง่ายคือเดินหันหลังกลับใช่ไหม โอ้โหโว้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 โอเค โอเค เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงให้ดูนั้น ตาแม่งกวงโบเลยเว้ยเฮ้ย รู้แล้วทำไมถึงให้ดูป้ายสีฟ้าก็พอ แม่งกวงบูเลยเฮีย แม่งกวงบูเลยอะ นึกว่ามันตานี้กับตัวพนักงานอะ ขอเช็คแป๊บกล้องวงจรปิด ไม่แดงปะ แดงไม่แดงโอเคโอเคประตูเปิดไหมตำแหน่งกองประตูถูกไหมโอเค โอเคถูก แปดแปด นิดเดียวฮะ นิดเดียวทำงานดีปกติ ขอให้ Yes ขอให้ Yes มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้สิมันต้องอย่างนี้แก เย่เย่ตลอด2 ชั่วโมงที่ผ่านมาผมเดินวนเป็นพันรอบร้อยรอบในที่สุดผมก็เจอมันสักทีสิ่งที่เรียกว่าทางออกเดินออกไปแบบเท่ๆผมรอดแล้ว เย้